สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนพุทราครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ็ดสวนพุทราหรือว่าพุทราสามรสแล้ว มีเรื่องปัญหาเรื่องแมลงเรื่อง แมลงวันทอง หรือว่าเรื่องเพลี้ยเรื่อง เชื้อราก็ พี่น้องก็ลองเบิ่งคลิปนี้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องนี่คือคลิป จากลูกค้า ลุงหน่องอยู่ทาง จ.นครราชสีมาครับเพิ่นส่งคลิปให้เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นได้ยานำบ่าวธงไปฉีดพ่นแล้ว ก่อนหน้านั้นเพิ่นพุทราเพิ่นเป็นหนอนครับบ่ได้เก็บขายครับพี่น้อง เมื่อเพิ่นได้ยาไปแล้วเพิ่นได้พ่นแล้วก็ อาการก็เริ่มดีขึ้นครับพี่น้อง ครับพี่น้องใส่ต่อเนื่อง ทุก7 ถึง 15 วันก็รับรองว่า ได้เก็บพุทราขายครับปลอดภัยบ่มีหนอนครับพี่น้อง
พุทราเริ่มดีขึ้นหลายแล้วแต่บ่าวธงส่งยามาให้ฉีดลองเบิ่ง หน่วยเหลี่ยมขึ้นหลายแล้วครับ ใกล้สิได้เก็บแล้วเริ่ม เหลี่ยมเริ่ม แต่ว่ามันสิอยู่ด้วยละ ก็เบิ่งยา เบิ่งหน่วยนี่ดู เป็นจังได ดกพอได้อยู่ครับ คันเอาอยู่เดี๋ยวสิสั่งไปอีกเด้อครับ ยา อาจจะพออยู่ครับนี่เบิ่งแล้วมัน หายไปหลายอยู่ ค่อยเบิ่งหน่วยนี่มีบ่ โอ้ย ถือกับผู้เดียว แขวก็กัดบ่ได้ เริ่มบ่มีแล้วครับ แต่ว่ามันสิหายอยู่สิเอาอยู่นะ ช่วงดกดีอยู่ครับปีนี้ พวกนี้ จุ่มเบิ่งหน่วยนี่ใหม่ดู อยู่ให้บ่ ขีดไปสองเที่ยวแล้วครับนี่ สามมือขีด คือสิอยู่อยู่ว่าข่อยว่า โอ้ย ป่ามันก็ยังบ่ได้เอาหุ่นเลย มันจะงมพุทราอยู่ ต้นนี้ต้นไม้นี่ครับ พอใช้ได้อยู่การดก มียาหยังดีๆ ก็แนะนำมาอีกเด้อบ่าวธง เดี๋ยวข่อยสั่งใบไม้อีก แต่คิดว่าตัวนี้คือสิเอาอยู่อยู่ สวนข้างๆ ก็มีอยู่ ลงหลายอยู่เด้ ของเขาก็ได้ ข่อยขี่ไปสองเทื่อก็มา ก็ว่ามันสิใช้ได้อะเด้ ดกดี สุดต้นดีอยู่ เอ้า จั่งซั้นก็สิจบส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวข่อยสิสั่งไปอีกดอก